คุณแม่ตั้งครรภ์กลุ่มนี้ที่มีภาวะเสี่ยงต่อการตกเลือดหลังคลอด สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกกันอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงภาวะเสี่ยงที่จะพบได้ค่อนข้างบ่อยนะคะสำหรับคุณแม่ที่มาคลอดไม่ว่าจะคลอดเองตามธรรมชาติทางช่องคลอดหรือการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องก็คืออาการตกเลือดหลังคลอดนั่นเองค่ะอาการตกเลือดหลังคลอดนะคะส่วนใหญ่สาเหตุหลักๆที่เจอก็คือภาวะที่มดลูกหดรัดตัวไม่ดีอาจจะมดลูกเหนื่อยล้านะคะทำให้หดรัดตัวไม่ดีก็ทำให้มีการตกเลือดหลังคลอดนั่นเองค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการฉีกขาดนะคะของช่องทางคลอดอาจจะแผลนะตรงช่องคลอดหรือว่าแผลผ่าตัดทางหน้าท้องแผลที่เราคลอดนะคะทางช่องคลอดหรือทางหน้าท้องเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ตกเลือดหลังคลอดได้อีกสาเหตุหนึ่งนะคะก็คือการที่มีเศษรกหรือว่าพวกเยื่อหุ้มรกนะคะที่คงค้างอยู่ในมดลูกก็ส่งผลทำให้มดลูกบีบรัดตัวหดรัดตัวแล้วก็ทำให้ตกเลือดหลังคลอดได้นั่นเองค่ะ การตกเลือดของหลังคลอดอีกสาเหตุหนึ่งนะคะก็คือความผิดปกติของการแข็งตัวของเลือดนะคะในร่างกายของคุณแม่นั่นเองเมื่อคลอดแล้วนะคะมีการแข็งตัวของเลือดที่ยาวนานก็ส่งผลทำให้คุณแม่ตกเลือดหลังคลอดได้นั่นเองค่ะคราวนี้การตกเลือดหลังคลอดนะคะจะมี2กรณีก็คือในกรณีที่ตกเลือดหลังคลอดในระยะแรกนะคะหรือว่าใน24 ชั่วโมงหลังคลอดแล้วก็การตกเลือดในระยะหลังคลอดก็คือหลังจาก24ชั่วโมงไปแล้วนะคะจนถึง ประมาณ1เดือนครึ่งหรือว่า6สัปดาห์อันนี้คือเรียกว่าระยะหลังของการตกเลือดหลังคลอดนั่นเองค่ะ คราวนี้อาการที่แสดงว่าคุณแม่มีอาการตกเลือดหลังคลอดนะคะสำหรับคุณแม่ที่คลอดเองทางช่องคลอดก็คือคุณแม่จะสูญเสียเลือดออกจากร่างกายนะคะทางช่องคลอดเนี่ยมากกว่า500มิลลิลิตรหรือมากกว่า500ซีซีหรือมากกว่า 1% ของน้ำหนักตัวอันนี้คือคุณแม่ถือว่าเข้าข่ายของการตกเลือดหลังคลอดธรรมชาติแต่หากคุณแม่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องแล้วเสียเลือดมากกว่า 1,000 มิลลิลิตรนะคะหรือว่ามากกว่า 1,000 ซีซีเนี่ยคุณแม่ก็ถือว่าเป็นการตกเลือดหลังคลอดหลังจากผ่าตัดคลอดนั่นเองค่ะ เสียเลือดเยอะแล้วร่วมกับมีอาการชีพจรเบาเร็วนะคะความดันโลหิตลดต่ำลงนะคะหายใจหอบชีพจรเร็วนะคะใจสั่นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ามีภาวะตกเลือดหลังคลอดต้องรีบแก้ไขโดยเร็วไม่งั้นมีโอกาสที่จะเสียชีวิตหลังคลอดได้นั่นเองค่ะคราวนี้เมื่อคุณแม่ มีภาวะหรือไม่มีภาวะตกเลือดหลังคลอดก็แล้วแต่เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วจะต้องสังเกตอาการตกเลือดหลังคลอดนะคะเพราะว่าในระยะหลังคลอดตั้งแต่1วันจนถึง6สัปดาห์หลังคลอดก็ยังอยู่ในช่วงภาวะหลังคลอดหากมีเลือดออกมากขึ้นก็มีความเสี่ยงที่จะถือว่าตกเลือดหลังคลอดได้ก็จากเศษรกที่ยังค้างอยู่เศษรกเอาออกไม่หมดไหมหรือมีการติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานนะคะหรือว่าแผลช่องทางคลอดไม่ว่าจะผ่าตัดทางหน้าท้องหรือทางช่องคลอดเนี่ยมีการฉีกขาดมากขึ้นทำให้ตกเลือดได้หรือเปล่าอันนี้คุณแม่นะคะรู้ดีที่สุด สังเกตตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็หมั่นสังเกตตัวเองใส่ผ้าอนามัยสังเกตเลือดที่ออกทางช่องคลอดไปด้วยนี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการคลอดแล้วก็การตกเลือดหลังคลอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเกี่ยวกับแม่และเด็กเราจะได้เจอกันพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ